การที่เราได้เน้นหนักไปที่โดยเฉพาะกับเรื่องของความยั่งยืนกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนการเปิดเสรีทางการค้าและการเชื่อมต่ออย่างไร้พรมแดนเนี่ยคนไทยเราจะได้อะไรผลจากการประชุมในครั้งนี้เราจะได้อะไรบ้างที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ
ครับ นอกจากเรื่องการค้าการลงทุน ที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกมากมากขึ้นนะครับจากผลของการพูดคุยกันครับส่วนที่2เรื่องของการเชื่อมโยงเนี่ยคนไทยจะสามารถเดินทางและคนในเขตเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่3คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ เราต้องช่วยกันเพราะถ้าคนไทยไม่ปรับตัวองค์กรของรัฐยังปรับตัวยังไม่เท่ากันภาคธุรกิจภาคเอกชนยังปรับตัวไม่เพียงพอก็จะมีผลกระทบ
อืม
มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยจะได้รับก็คือความสังคมที่ยั่งยืนมากขึ้น
อืม
นะครับจากการที่เราไปประกาศและประกาศแล้วต้องทำจริงด้วยและต้องมีการ
ค่ะ
ส่งเสริม กันอีกมากพอสมควรนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยปีนี้ทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคนไทยได้ก็คือว่า มีผู้เดินทางเข้ามาประชุมในบ้านเราจำนวนนับหมื่นคนนะครับคุณหญิง
อืม
ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์ประชุมผู้นำเอเปกเนี่ยก็จะมีสื่อมวลชนลงทะเบียนมา 2,000 กว่าคนแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีผู้แทนเขตเศรษฐกิจต่างๆเดินทางเข้ามาร่วมประชุมที่กรุงเทพจำนวนมากในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็กระจายการประชุมไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้แล้วแต่ที่สำคัญคือเรื่องของการ ปักหมุดของประเทศไทยให้อยู่ในจอเรดาร์ของโลกให้เรามีบทบาทสำคัญ
อืม
ในการที่ผู้นำอาจจะได้คุยกันถึงเรื่องปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาที่อาจจะมองไม่ตรงกันในระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้เวที โอกาสนะครับที่มาประชุมกันเรื่องเอเปกในคราวนี้นะครับ นอกจากนั้น เรายังได้มีโอกาสนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
โอ้ค่ะอันนี้สำคัญเลยนะคะ
นะครับเรื่อง ของการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เรื่องของอาหารไทยนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเชฟชุมพลแจ้งไพรขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
อืม ค่ะ
ได้ออกมาพูดคุยกันบ้างแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเราประชุมเนี่ย ช่วงที่พอมีเวลาเนี่ยนะครับเราก็จะได้นำเสนอเรื่องของสีสันของการประชุมมากยิ่งขึ้นการดูแลการจัดเลี้ยงการต้อนรับ
ค่ะ
ผู้นำนะครับการแสดงวัฒนธรรมต่างๆที่คนไทยเราจะได้มีความภาคภูมิใจเป็นเจ้าภาพไปด้วยกันนะครับที่ศูนย์สื่อมวลชนของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็มีหุ้นส่วนภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคประชาสังคมที่ได้มานำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับเทคโนโลยีการดูแลด้านการแพทย์นะครับ การเดินทางเรือ smart ferry เรือไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการจัดให้สื่อมวลชนเขาได้ มีโอกาสได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวถ้ามีเวลา
อืม
1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ค่ะ
จะไปที่ไหนดีนะครับอาจจะไปเยี่ยมตลาดน้อยหรือว่าเยาวราชนะครับ
อืม
หรือว่ามีเวลามากกว่านั้น 2-3 วันอาจจะไปต่างจังหวัดเลย
ค่ะ
ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ได้กรุณาจัดทางเลือกเอาไว้ให้นะครับทางศูนย์สื่อมวลชนของกรมสารนิเทศเองเราก็จัดศูนย์สื่อมวลชนล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ
นะครั้บ
ค่ะ
ร่วมกับ partner ของเรานะครับไอคอนสยามร่วมกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วบริษัทพลังงานบริสุทธิ์อีกหลายๆภาคส่วนที่เราช่วยกันนำเสนอประเทศไทยในโอกาสที่สำคัญนี้ครับ
ค่ะเรียกว่าถ้ามีอะไรที่เป็นของดีของประเทศไทยเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายนี้เราจะเอามาโชว์ให้หมดเลยใช่ไหมคะเพื่อส่งผลดี
ครับ ใช่ครับใช่ครับเราก็พยายามเต็มที่
ค่ะ
ที่บนชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยรัฐบาลก็จัดให้มีนิทรรศการ BCG
อืม
BCG คืออะไรนะครับให้สื่อมวลชนให้
ค่ะ
ผู้แทนที่มาร่วมนะครับพวกเราที่มาที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจก็จะได้ชมกันเห็นแบบรูปธรรมนะครับ
อืมค่ะ